เราจะแกะลิ้นจี่กันนะคะ ลิ้นจี่จะ รูปร่างเดียวกับลำไยเลยเนาะ แต่ว่าวิธีการแกะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้มีดปลายแหลมเนี่ยค่ะ เอาขั้วมันออกก่อน เพราะมันจะเจ็บมือหน่อยนะคะ ใส่ถุงมือก็ดี แล้วก็ ปอกเปลือกมันเลยนะคะ เอาเปลือกออกไปเลย เราจะแกะเนื้อมันจากก้นค่ะ มันจะง่ายกว่าแกะจากขั้วนะคะ นะคะ เปิดมันเลยแล้วก็ ดึงเม็ดมันออกมา มานี้นะคะ ทำให้ดูอีกอันหนึ่ง ระวังมือดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีรอยแบบ เนื้อมันจะไม่ได้ปิดสนิทนะคะ เราก็เปิดเปิดมันออก เม็ดออกมาเลย นะคะ ลิ้นจี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เราก็ต้องล้างทำความสะอาดนะคะ ฝุ่นเยอะมากค่ะ